ร้านนี้ก็ดูดีอยู่นะ
น้องคะ รับออเดอร์หน่อยค่ะ
แกดูนั่นดิ
ครับมาแล้วครับ อ้าวนุ้ย
อ้าวนัท นี่แกทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เป็นไงบ้างเนี่ยสบายดีไหม
นี่ รู้จักกันด้วยเหรอ หรือว่าแฟนแกอะ
ไม่ใช่หรอก เนี่ยนัท เพื่อนสมัยเรียนของเราน่ะ
เพื่อนจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าแฟนเก่าแกนะ แต่ฉันว่า แกกับเขาก็เหมาะสมกันดีนะ ดูการแต่งตัวแกดิ
นี่เตย สมัยเรียนแกไม่เคยมีเพื่อนเหรอ ถึงได้ไม่เชื่อ หรือว่าแกไม่มีใครคบ
นี่ ยายออน แกว่าฉันเหรอ
เออ พวกแก ฉันว่า เรามาสั่งอาหารกันเถอะนะ นัด ของฉันเอาเป็นสเต็กแซลมอนแล้วก็ซอสเนยนะ ออนแกกินอะไรอะ
อืม ฉันเอากะเพราเนื้อแดดเดียวไข่ดาวก็พอละ แล้วแกล่ะเตย
ฉันเอาข้าวผัดหมู แหมนุ้ย แกสั่งอาหารแพงขนาดเนี้ย แกจะเอาไปอวดใครล่ะ เงินเดือนแกคงเยอะมากเลยสิ
เตย แกไม่พูดอ่ะ ก็ไม่มีใครว่าแกเป็นใบ้หรอก
เออแล้วเครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีครับ
ฉันเอาน้ำเปล่าค่ะ แล้วพวกแกล่ะ
ของฉันก็น้ำเปล่า
แกล่ะ เตย
ฉันก็เอาน้ำเปล่านี่แหละ
ถ้างั้นรอสักครู่นะครับ
เฮ้ยนุ้ย นี่กระเป๋าใหม่เหรอ เฮ้ยใบนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ ฉันอะเคยเห็นในช็อปนะ แต่ว่าฉันไม่กล้าเข้าไปดูอ่ะ
ใบเนี้ยฉันได้มาราคา15,000ช่วงโปรโมชั่นพอดีมันลดไปตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะ เนี่ยฉันโชคดีมากเลยที่ได้ใบเนี้ยเหลือใบสุดท้ายพอดี
ถ้าจะซื้อกระเป๋าทั้งทีทำไมต้องไปแย่งซื้อของลดราคาด้วยล่ะ ถ้ารายได้ต่ำเนี่ย รสนิยมไม่ต้องสูงก็ได้นะ ตามตลาดนัดก็ใช้ได้ ดีเหมือนกัน ทนด้วย
ฉันว่าแกคงตามไม่ถึงอ่ะ กระเป๋าแพงวัสดุมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว อีกอย่างนะ ใบเนี้ยมันเป็นของแท้ ไม่ใช่ของหลงลิขสิทธิ์แบบที่แกใช้อยู่อ่ะ
แล้วไง ซื้อของแพงมาใช้ แล้วมันจะลอยได้เหรอ
ฉันก็ไม่เห็นว่ามันจะแพงตรงไหนเลยนะ อีกอย่างเนี่ยใบเนี้ยมันทนแล้วก็ใช้ได้นานด้วย เราก็ไม่ได้ซื้อบ่อยๆสักหน่อยนี่ นานๆทีซื้อให้เป็นของรางวัลตัวเองอะ
15,000เนี่ยนะไม่แพง ใบเนี้ยจะเท่าเงินเดือนของแกเลยมั้ง
แกจะอะไรกับกระเป๋านุ้ยมันนักหนาเนี่ย เขาก็ไม่ได้ยืมเงินแกไปซื้อสักหน่อย
ฉันก็แค่หวังดีหรอก ใช้เงินเกินตัวขนาดเนี้ย ระวังหนี้จะท่วมหัวนะ
งั้นฉันก็คงต้องขอบคุณแกใช่ไหม ที่เป็นห่วงเรื่องส่วนตัวของฉันขนาดเนี้ย
อืม นี่แกอย่าบอกนะ ว่าแกซื้อโทรศัพท์ใหม่ด้วย
ใช่ ทำไมหรอ
ก็ไม่มีอะไรหรอก เธอจะใช้เงินเกินตัวไปหรือเปล่า
ฉันก็มีเงินเก็บอยู่บ้างนะ แต่ดูเหมือนว่าแกจะเดือดร้อนนะ หรือว่าแกก็อยากได้หรือเปล่า
ฉันไม่เสียเงินตั้งเยอะไปซื้อหรอก โทรศัพท์รุ่นอื่นก็ใช้ได้ ไม่เห็นจะต้องมาอวดเลย
อวดตรงไหน ฉันไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลย ฉันเห็นมีแต่แกนี่แหละ พูดเองเออเอง ฉันก็ใช้อยู่นะ รุ่นเนี้ย กล้องสวยด้วยนะ ถ่ายผีให้กลายเป็นคนได้ด้วย แกลองเอาไปถ่ายดูปะ
นี่ยอนแกว่าฉันหน้าผีเหรอ
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ฉันก็แค่บอกว่ากล้องมันดี นี่แกจะร้อนตัวเกินไปหรือเปล่า
ถ้าหนี้ท่วมหัวเมื่อไหร่ก็อย่ามายืมเงินฉันก็แล้วกันล่ะ
ทำไมพวกฉันต้องไปยืมเงินแกด้วย พ่อแม่พวกฉันก็มี
โหนุ้ย นี่ลิปเธอเหรอ ของแบรนด์เนมซะด้วย โถ ซื้อมาตั้งแพง สีไม่เห็นจะสวยเลย สู้ฉันซื้อที่ตลาดแท่งละ100 บาทยังไม่ได้เลย
นี่เตย นั่นมันลิฟต์ฉันนะ แกควรขออนุญาตฉันก่อนนะ ไม่ใช่ว่าหยิบไปแบบนี้ แกหัดมีมารยาทบ้างนะ
ทำไม ฉันก็แค่ทานิดเดียว เดี๋ยวก็คืนแล้วปะ ฉันก็ไม่อยากทาขนาดนั้นหรอก สีไม่เห็นจะสวยเลย ชิ
นี่ขนาดสีไม่สวยนะ เธอยังเอาไปทาเลย ถ้าบอกว่าสีสวยเนี่ย เธอไม่เอาใส่กระเป๋ากลับบ้านไปเลยหรอ
ฉันก็แค่ทานิดเดียว แล้วนี่พวกแกจะทำเรื่องเล็กให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ทำไมเนี่ย พวกแกรวยไม่ใช่หรอ ซื้อใหม่อีกสัก10 แท่งก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไหนๆก็ไหนๆละ แท่งนี้ฉันขอแล้วกันนะนุ้ย
โถเตย ที่บ้านอะไม่เคยสอนหรอ ว่าอย่าไปอยากได้ของคนอื่น ฉันว่านะ ถ้าเธออยากสวยเนี่ย เธอก็ลองกินเครื่องสำอางไปดูสิเผื่อจะได้สวยจากภายในสู่ภายนอกอะใช่ไหมนุ้ย
ฉันว่าก็น่าจะจริงนะ เตย ถ้าแกไม่มีเงินเนี่ย มันไม่เป็นไรหรอกนะ แต่มารยาทเนี่ยแกต้องมี
ใช่ นี่ก็เที่ยงกว่าละ นุ้ยเราไปหาอะไรกินกันเถอะ
ทำไม ดันแค่นิดเดียวทำมาเป็นสำออย
นี่แกเป็นบ้าอะไรเนี่ยถึงมาผลักนุ้ยเนี่ย
ก็ช่วยไม่ได้ใครใช้ให้มันมาว่าฉันนิสัยโจรเองล่ะฮะ
ถ้าแกกล้าทำเพื่อนฉันนะฉันเอาคืนแกหลายเท่าแน่ ทำไม แกว่าคนอื่นได้คนอื่นว่าแกไม่ได้หรือไง
คนมีการศึกษาเนี่ยเขาต้องใช้สมองมากกว่ากำลัง แต่แกเนี่ยก็คงจะไม่มีทั้งคู่นั่นแหละ
นี่แก
หยุดนะเตย ทำไมแกถึงเป็นคนขี้ฉาเพื่อนแบบนี้เนี่ย ถ้าแกจะเป็นแบบนี้นะก็เชิญแกอยู่คนเดียวไปเถอะพวกฉันสองคนอะไม่คบแกเป็นเพื่อนละ อีกอย่างนะ ถ้าแกไม่ชอบพวกฉันเนี่ย ก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ใช่มาตามติดชีวิตพวกฉันแบบนี้ อ๋อ แล้วก็ลิปของนุ้ยอะเอาคืนมาไม่งั้นฉันแจ้งความแน่ ไปกันเถอะนุ้ย
<laughs>